นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงบประมาณ เปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ รวมถึงได้ปรึกษากับนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถึงการใช้งบประมาณปี 68 ที่จะสิ้นสุดปีงบประมาณในวันที่ 30 กันยายนนี้ ว่ามีงบเหลืออยู่ 60,000 ล้านบาท แบ่งเป็นงบกลางสำรองฉุกเฉิน และอีกส่วนจะนำไปใช้ในโครงการคนละครึ่งในเฟสแรก โดยจะให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนประมาณ 13 ล้านคน วงเงินประมาณ 22,000 กว่าล้านบาท โดยจะให้เพิ่มเติมจากเดือนละ 300 บาท เพิ่มเป็น 2,000 บาท นอกจากนั้นจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไป รวมไปถึงจะใช้งบประมาณในปี 2569 มาเพิ่มเติมประมาณ 25,000 ล้านบาท ส่วนอื่นจะเป็นของหน่วยงานที่ขอเข้ามา อาทิหน่วยงานทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ประมาณ 500-700 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีงบประมาณรายจ่ายประจำที่ตั้งไว้อย่างเงินเดือนข้าราชการประมาณ 3,000 ล้านบาท นอกจากนี้ยังเป็นงบประมาณในส่วนที่อนุมัติโครงการไปแล้ว แต่ยังไม่ดำเนินการ ก็จะนำงบดังกล่าวมาใช้ เพื่อเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีในส่วนที่ค้างท่ออยู่ประมาณ 1,580 ล้านบาท